ตื่นขึ้นมา ฝึกตนต่อไป ชัดเจนที่ฝึกตน ฝึกเพื่ออยู่กับตน อยู่กับตนคืออยู่กับร่างกายนี่ อยู่กับเวทนานี่สองอย่างนี้ เวทนาคือความรู้สึก เดี๋ยวนี้รู้สึกอยู่ นั่นแหละคือเวทนา มันไปถึงใจคำว่าเวทนาทางใจเลย เวทนาทางหูทางตา ทางจมูกทางปาก ทาง ทั่วร่างกายนี่ก็ อันสุดท้ายก็คือใจ มันอยู่ที่นี่ ถ้าออกไปจากนี่มันไม่ใช่ มันเป็นโลก มันไม่เป็นธรรม พยายามอยู่กับธรรม ฝึกตนให้อยู่กับธรรม มันจะได้ ตายถูกต้อง ตายมันจะรวม เวลาตายมันจะรวมตัว รวมอยู่กับกาย อยู่กับเวทนานี่ มันจะไม่ไปยุ่งเหยิงอยู่ภายนอก อยู่กับ รูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสกับอะไรภายนอกนั่น กับลูกกับหลานกับญาติพี่น้องกับการกับงานกับอะไรจะเปียทะ นั่นมันเป็นโลก ถ้าไม่ได้ฝึกมันก็ไม่รู้จักที่อยู่ เวลาจะตาย มันหดตัวเข้ามา รวมตัวเข้ามา อยู่กับกาย อยู่กับเวทนา ให้จำไว้ว่ากายเวทนาสองอย่างนี้ชัดเจนมากที่สุด นั่งแน่นิ่งอยู่เหมือนกับนั่งแน่นิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ ลึกที่สุดคือกระดูกมันก็พูดไม่ได้หรอกอย่างนี้ ทุกคนมีกระดูกแต่มันไม่พูด เมื่อมันกระดูกมันก็เหมือนก้อนหิน เหมือนต้นไม้ มันพูดไม่เป็นหรอกอย่างนี้นะ นี่วิธีภาวนาวิธีหา เรื่องมา บอกตัวเอง หางานมาทำตัวเองนี่งานกรรมฐานนี่อันนี้ มันจึงจะชัดเจนจึงจะมั่นใจว่าอยู่กับกายกระดูกนั่นคือกายนี่ ย่อส่วนที่ได้ยินประจำก็คือฟัน ฟันก็คือกระดูก ฟันคนตายหรือฟันคนไม่ตายนะ เราเดี๋ยวนี้แหละมันอยู่เฉยๆนะกระดูกนี่ ฟันนี่อยู่เฉยๆ มันเคลื่อนไม่เป็นมันพูดไม่เป็น มันแน่นิ่งอยู่ตามหน้าที่ของมัน หาเรื่องมาทำหากรรมฐานมาทำ คิดดูภาวนาดู กระดูกส่วนอื่นที่ อยู่ในร่างกายเรามีกระดูกศีรษะ กระโหลกศีรษะอย่างนี้เป็นต้น มันก็อยู่หน้าที่ของมันตามหน้าที่ของมัน แข็งตัวอยู่เฉยๆอยู่ที่ หัวอยู่ที่ศีรษะ มีวิธีทำกรรมฐานทำอย่างนี้ กระดูกส่วนอื่นก็เช่นกัน กระดูก ไหปลาร้ากระดูกซี่โครง กระดูกสันหลัง กระดูกแขนกระดูกขากระดูกทั้งหมดเนี่ย ถ้าคิดดูคือภาวนาอยู่ดูมันก็อยู่เฉยๆ มันไม่ได้มีอะไร ทำอะไร นี่แยกภาวนาเป็นส่วนๆเป็นชิ้นๆเป็นอันๆซึ่งมันมีอยู่กับ ในตัวเราในทุกคน มันจะเห็นจริง พูดอยู่เดี๋ยวนี้พูดความจริงเทศอยู่เดี๋ยวนี้เทศจริงความจริงชี้จริงๆชี้ชัดลงไปอย่างนี้นะ ภาษาธรรมะมันชัดเจนจริงใจจริงจังแท้จริงอย่างนี้นะ ไม่ได้หลอกลวงไม่ได้เป็นปล้นเหลวไหล พูดกรรมฐานเนี่ยภาวนาเนี่ยภาวนาหาของจริง ให้มันรู้จริงตามเป็นจริงอย่างนี้ แล้วมันจะเป็นอะไรมันจะบอกของมันเองอันนี้บอกโดยปัจจตังเอง แต่มันเข้าใจคือมันถึงปัจจตังเลยละมันไม่ได้ไปเทียบอันอื่น ไม่ได้หาแบบมาเปรียบมาเทียบหาตำรามา ไม่ได้ไปถามอาจารย์ไหนหลวงปู่ไหนหลวงพ่อไหนอย่างนั้น ถ้ายังไปถามอยู่ นี่หมายถึงว่าไม่ให้ถาม มันเป็นเทคนิคทักษะในการพูดที่จะพูดแบบนี้ ถามไม่ได้หรือผิดหรือมันก็ไม่ใช่เองอย่างนี้นะ มันละเอียดมันที มันไม่ใช่ไปถาม ถ้าไปถามมันไม่มั่นใจมันไม่แน่ใจ มันไม่เป็นปัจจตังเนี่ยเห็นไหมมันมี วิธีที่จะพูดอยู่อย่างนี้ แต่ทั้งหมดนี่คือปัจจตังรู้เฉพาะตัวการหาคำมาพูดนี่มันก็เป็นปัจจตัง พูดแบบนี้ทำไมเพราะอะไรทำไมถึงพูดอย่างนี้พูดปัจจตัง คนไม่รู้กับฉันหรอกฉันรู้ผู้เดียวอย่างนี้นะ มันยากที่จะเข้าใจ ถ้ายังไม่เข้าใจ แต่ถ้าเข้าใจแล้วมันก็เข้าใจของมันเอง สมมติว่าพูดอยู่เดี๋ยวนี้มีเพื่อนเข้าใจแบบนี้ เขาก็ผงกหัวศีรษะเลยอย่างนี้หรือมึงอ้อเลย ถ้าไม่พูดก็พงกศีรษะเลยจริงจริงอย่างนี้แหละ อย่างนี้จริง เพราะมันผ่านกับตัวเองมาแล้วอย่างนี้นะ มีกับตัวเองแล้วรู้กับตัวเองแล้ว เมื่อผู้อื่นพูดตรงกัน ตรงแนวนั้นตรงรสชาตินั้นมันก็เห็นมันออกมันก็ถึงกัน ใจถึงใจอย่างนี้ คุณธรรมถึงกันคุณธรรมเสมอกันรู้กันนะ เรารู้กันสองคนเหมือนว่าไงเนี่ย ท่านภาษาพูดเองแหละพูดอยู่ในนี้ก็ภาษาพูดเป็นสมมุติเองแหละอย่างนี้นะ มันละเอียดสลับซับซ้อน หลายชั้นหลายหลืบอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบมาถึงกรรมฐานห้าเนี่ยมันก็นิ่งอยู่ ใจอยู่ไม่ดิ้นรน เหมือนกับผมอย่างนี้มันก็เฉยๆอยู่เฉยๆมันพูดไม่เป็นหรอกเส้นผมอย่างนี้นะ ขนอย่างนี้ มันอยู่เฉยๆมันอยู่เฉยๆมันสบายของมันเองมันสงบของมันเองอย่างนี้ มันอยู่ตามเรื่องของมันเองอย่างนี้นะ มันไม่มีปัญหาของมันเอง มันอยู่งั้นแหละ ผมขนเล็บเล็บก็เช่นกัน นี่เทียบที่เป็นของที่ ในหู เป็นของที่รู้กัน เป็นของที่พระทุกองค์ ได้รับมาจาก ครูอาจารย์คืออุปัชฌาย์อาจารย์อย่างนี้นะ เกสาโลมานะคาทันตาตะโจเนี่ยไปเทียบภายนอก มันกระหน่ำที่นี่อันนี้ ให้กระหน่ำที่นี่ให้ขวนขวายที่นี่ให้พยายามที่นี่ ให้ค้นคว้าที่นี่ให้ภาวนาที่นี่ให้เพียรที่นี่อย่างนี้นะ มันก็ พูดกลับไปกลับมาพูดกลับมาแบบนี้ เหมือนกับว่าพูดไปแล้วก็พูดมา พูดมาคืออะไรพูดมาก็คือกายนี่เห็นไหม กระดูกก็กาย อยู่กับกายเด้ออย่างนี้ อยู่กับกายคือกายานุปัสสนาสติ อยู่กับกายเด้อ ถ้าเข้าใจมันขมก็คือกายขนก็กาย ฟันก็กายเล็บก็กายหนังก็คือกายนั่นแหละมันกาย เป็นส่วนของร่างของกายนี่แหละนี่ มันก็จะแตกฉานมันก็จะรอบรู้ มันก็จะรู้ทั่วมันจะรู้ถึง รู้มากอย่างนี้ก็ได้ รู้ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังไปถึงเอ็นกระดูกนั่นนะเยื่อในกระดูกรู้มากอย่างนี้นะ นี่รู้มากแบบกรรมฐานรู้มากแบบพุทธ รู้มากแบบธรรมไม่ใช่รู้มาก มากอย่างชาวโลกชาวบ้านเขา รู้มากอย่างชาวธรรม มัน แยกกัน เข้าใจกันอย่างนี้ ถ้าจะว่ามันสบายโอ้สบาย ผมขนเล็บฟันหนังมันสบายมันไม่มีปัญหาอะไร กระดูกในร่างกายทั้งหมดเนี่ยมันสบาย มันไม่ได้มีอะไรนี่แยกส่วนแยกดู ซึ่งมันมีอยู่ในกาย มีอยู่ในกายนี้เห็นไหมปราชญ์บัณฑิตท่านร้อยกองมาแล้วก็มาสวดกัน เกศาคือผม โลมาคือขนเห็นไหมพูด มาเล่หาเจ้าเล่เหลี่ยมหาวิธีพูดหาวิธี สอน ก็นำอยู่งั้นแหละขวนขวายอยู่งั้นพยายามอยู่อย่างนั้น แต่มันก็ไม่ยังไม่เข้าใจอย่างนี้นะ มันไม่เหมือนผู้เข้าใจมันไม่เหมือนผู้รู้นะ แต่เรายังไม่รู้มันก็ไม่เหมือนท่านหรอกอย่างนี้นะ แต่มันรู้แล้วมันก็ ดูกันไม่ออกดอกอย่างนี้นะ เพราะอะไรเพราะมันเป็นเรื่องปัจจตังแน่มันก็มาเนี่ย ปัจจตังมันใช้ร่วมกันไม่ได้มันเป็นของส่วนตัว นะมันเป็นวิธีพูดเห็นไหมพูดมันฟังยากฟังยากเลยแหละ พูดอย่างนี้ฟังยากแต่มันฟังง่ายสำหรับผู้ มีความรู้ เสมอกันหรือใกล้เคียงกันหรือในแนวเดียวกัน ฟังง่ายสำหรับพวกนี้นี่ มันจะถึงมังง้อทุกคำไปเลย <coughs> เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นเน้นหนักที่นี่ อย่าหนีออกจากที่นี่ ไม่ใช่ศาสนา ให้มันของภายนอกของอื่นมันภายนอก แต่คนมันชอบภายนอก อยู่ไกลอย่างนี้มันไม่อยู่ใกล้ เช่น อันนี้มนต์พระเก้าองค์นนมันอยู่ไกล เอาธูปเทียนมา จุดธูปทางขวาเด้อ จุดทางขวาก่อนเด้ออย่าไปจุดทางซ้ายอะไรอย่างนี้ กราบซะก่อนเด้อว่า โอ้ยกใส่หัวแม่ว่านั่นมันอยู่ภายนอกมันเป็นพิธีรีตองภายนอกมันอยู่ที่โน่น มันศาสนพิธีนี่มันก็บ่งชัดอยู่ ทำงั้นคือศาสนพิธี มันเป็นส่วนหนึ่งภายนอกเห็น เอามาวัดกราบลง เอากราบสามครั้งไม่หรอกว่ากราบสามครั้งนั่นมันศาสนพิธี เอานั่งในวัดนั่งพระเพียบไม่หรอกนั่งต่อหน้าพระ นั่นคือพิธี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 ทั้งนั้น นั่นคือภายนอกภายนอกภายนอก นั่นคืออยู่ไกลอยู่ไกลอย่างนี้ยังไม่ใกล้นะอยู่ไกลอยู่ ไกลอะไรไกลศาสนาไกลพระธรรมอย่างนี้นะ เหมือนกับเทียบเหมือนกับ เมล็ดข้าวนี่ เมล็ดข้าวเปลือกนี่ มันอยู่ไกลเมล็ดข้าวสารอยู่เลย ข้าวสารก็ยังอยู่ไกล เมล็ดข้าวสุกอยู่อย่างนี้นะมันเป็นขั้นๆตอนๆไป ต้นกล้ามันต้นข้าวรวงข้าวโอ้มันอยู่ยังอยู่ไกลอยู่ทุ่งอยู่นาพุ่นว่า พอมันจะมาถึงปากถึงท้องได้เนี่ยมันอีกนานเด้ออย่างนี้เนี่ย เทียบออกไปก็อย่างนั้น มันจะทิ้งเลยทั้งหมดมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันไปเกี่ยวข้องกันอยู่ เป็นบางช่วงนะ ไปโยงใยไปอยู่มันโยงไปถึงกันอยู่มันพ่วงไปถึงกันอยู่นี่ อันนั้น แต่ทางนั้นทางนี้เขาพูดกันมากแล้วอย่างนี้ พูดระดับที่ภายในกว่ามันมีผู้พูดน้อยอยู่ มีผู้รู้น้อยอยู่อย่างนี้ มันมัวแต่ไปติดภายนอกมันก็เลยมามัวมาไม่มา มัวพัวพันมาติดภายใน มันอยู่ภายนอกนั้นมันไม่เข้ามาสักทีอย่างนี้ เพียงนั้น เพราะนั้นมีผู้พูดภายในซะมั่งพูดแต่ภายนอกกันละ มากมายแล้วอันนี้ นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆมันก็นิ่งทั้งตัวเลย บอกว่าเวลาเงียบๆอยู่ผู้เดียวก็ตามอยู่หลายคนก็ตาม นั่งแน่นิ่ง นั่งแน่นิ่งดูอะไร มันดูเองมัน ดูตัวดูตัวคือดูรูปดูกาย ดูไม่ใช่เอาตาดู เอารู้ดู รู้ดู ถ้ารู้ดูภายในก็รู้ดูรู้ รู้คืออะไร รู้ที่บอกว่าดูรู้นี่ คือเวทนา ชื่อมันละเอียด เวทนาไม่ใช่ตัว แต่ตัวเวทนาตัวเป็นนามธรรม แต่ถ้าดูกายรู้ดูกายเนี่ยมันเป็นดูรูปธรรม ที่ใช้คำว่าดูรู้รู้ดูรู้นั่นดูเวทนา เวทนาคือความรู้สึกคุณไม่รู้เหรอนั่งอยู่ด้วยที่ไม่รู้เหรอรู้ นั่นแหละรู้ดูรู้ มันเป็นภาษาสุดๆเป็นคำสุดๆบอกสุดๆบอกต่อไปอีกก็มันลึกไปกว่าอีกไม่รู้จะบอกยังไงมันลึกสุดแล้วนะนี่อย่างนี้นะ ยังไม่มีลึกกว่านี้เหลือไม่มีสุดแล้วนี่ ลึกสุดๆแล้ว เอารู้ดูรู้นี่สุดๆแล้วอย่างนี้นะ คือดูรู้คือดูเวทนาเวทนาแปลว่ารู้นี่ เวทนาคือรู้สึกรู้สึกกายนี่ทั่วกายนี่ว่าคุณไม่ตายเดี๋ยว นี้ไม่ตายใช่ไหมไม่ตายนั่นแหละรู้รู้ว่าไม่ตายนั่นแหละดูรู้นี่ ถ้าคุณตายแล้วคุณก็ไม่มีอะไรจะดูหรอกเพราะมันไม่รู้นี่ คนตายมันไม่รู้คุณจะเอาอะไรไปดูรู้ ก็ชัดเจนของมันแต่เป็นภาษาละเอียด เป็นคำละเอียดเป็นเรื่องละเอียดทีอย่างนี้ ถ้าไม่เคยมันไม่เข้าใจพูดอะไรก็ไม่เข้าใจ ถ้าเคยแล้วมันก็โอ้อย่างนี้อยากฟังมานานหาพระพูดอย่างนี้ยากว่ะ หาฟังยากเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ ไม่แต่พูดอะไรสงเทงมาลงตรงเรื่องไปทั่วที่ทั่วแดนอย่างนี้นะ ไม่ตะล่อมเข้ามาสักทีมันก็เลยไม่ชัดเจนทักทีอย่างนี้นะ ตะล่อมเข้ามา ถ้าได้ฟังอย่างนี้โอ้ยเข้าใจนานแล้วนี่ธรรมะนี่ ไปเข้าใจแต่ชวนไปพูดแต่เรื่องอื่นนั่นนะโอ้ ย้อนให้ ไปหาครูบาอาจารย์ที่ นำพาที่เหมาะสมที่ถูกต้องได้บ่ได้แท้ เหมือนกับพระพุทธเจ้า แสดงกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า โอ้ผู้อื่นว่าหรือว่าเข้าใจ บัดพุทธองค์มาว่าเราเข้าใจเพื่อเปลือยทันทีนี่เพราะว่าท่าน แสดงถูกต้องพูดถูกต้องพูดลึก ซึ้งถึงที่ถึงจุดหมายปลายทาง เช่นอัญญาโกณฑัญญานี่เห็นไหม จักขุเกิดขึ้นแล้วแก่เราว่านั่น เป็นคำสะดุด เป็นคำอุทานออกมาเลย มันกดดันมันพุ่งออกมา ในความรู้สึก พอมันเห็นมันรู้แบบใหม่แบบกดดันมันพุ่งออกมาก็เลย จักขุเกิดขึ้นแล้วแก่ผมว่างั้นเอาผีบ้าไอ้พระองค์นั้น นั่งอยู่ดีบอกขึ้นมาโลดว่าซั่น แม่นมัน อ่อนซ่อนหลายอย่างนี้แหละพระพุทธเจ้า พอเราเคยพอเคยเห็นห้าเป็นที่ตัวบันเทศ ก็เลยเปล่งอุทานออกมาว่าจักขุเกิดขึ้นแล้วแก่ผม จึงว่าอันนี้ร้อยกองดอกมาจัดสรรร้อยกองพระธรรมวินัย จักขุเกิดแล้วแก่ เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราเห็นบ่ วิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ธรรมจักรนั่นเห็นไหม เอาสวดธรรมจักรเรื่องมือนี่เพิ่นว่าเอาสวดได้บ่ล่ะ ท่องให้มันได้ในไม่ละบวชเป็นพระหลายปีแล้วธรรมจักรนี่ว่าซั่นนี่ก็สอนกันอย่างนั้น เพราะมันคำสอนตั้งแต่ดั้งเดิมมันได้ผลมาแล้ว แต่สมัยอยู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั้น พระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆรู้จริงใหม่ๆไปสอนใครครั้งแรกคือปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นักบวชทั้งห้ารูปนั้น คนอื่นเขาไม่เกียรติเขาไม่สนใจ นั่งอยู่ใต้ต้นโพนั้นแล้วไม่เห็นว่าใครมาถามสนทนาธรรมะเอาเลย ไม่รู้เรื่องเลย มามันก็มันแต่มาเส้นมาไหว้เท่านั้นเอาธูปเทียนมาขอบัตรขอเบอร์ขอนั่นขอนี่ขอพรขอให้ข้าพเจ้าเป็นเงินขอให้ข้าพเจ้า อันไม่แต่พวกโง่ๆเหล่านี้ว่าท่าน ไม่เอามันจะรู้เรื่องอะไรพวกนี้ไม่เอาไปเทศปัญจวัคคีย์ทั้งห้าดีกว่า ไปนั่นด้วย ยังไม่ต้องมาขออ้อนวอนขอร้องอธิษฐานนั่นอาจารย์จุดธูป เอาน้ำขาวน้ำแดงไปเซ่นไปไหว้นะ เอาดอกไม้ เอาผ้าลายผ้าสี เขียวสีเหลืองสีแดงไปเขียนไปพันไปเห็นว่าพันหลักกิโลพักพันต้นไม้พันจอมปลวกเห็นว่า มันไม่ลักษณะแค่นี้มากมาย เฮ้ยกูเบื่อพวกนี้ไม่เอามันไม่รู้เรื่องหรอกพวกนี้ มันอยู่ระดับไหนมันต่างระดับกันมากเลยนี่มัน ไปดีกว่าก็เลยไปผลไปหาปัญจวัคคีย์ตั้งหาก ไปยิ่งยากอีกพวกนั้นก็ยังขี่โกงอีกได้นั่นปัญจวัคคีย์ตั้งหาก เฮ้ยเพิ่นเหงาเด่นเพิ่นอยู่ผู้เดียวโดนเลย ฟังไพ่ฟังไพ่มาเฮาหรอกเพิ่นว่าเด้ เฮา สิว่าจังได๋ล่ะนะ โอ้ยจักจังได๋เด้อว่าเว้ากัน กังกัง กังกังคือเลยละละกี่กี่ก็กะคือเอามายังหน่อยเอา โภชนะไว้อยากนั่งก็นั่งบ่นั่งก็แล้วไปว่าซั่น ประมาทตอนนั้นประมาทเขาว่าได้ละ เขาเห็นได้บอกตามเขาว่าบอก บอกว่าเอ้า นั่งลงตอนที่ ยืนอยู่สำวนว่านั่ง ที่คงน้ำบ่อยากฟัง เกิดว่าเพิ่น ไม่กิเลสแล้วเพิ่นว่า เพิ่น ลดละความเพียรเวียนมาเป็นคนมากๆบิณฑบาตมาฉันล้วนพี่ละ มันบ่มีทางที่สำเร็จอรหันต์ว่าซั่นนะจะมาหาขี้คุยคือหลายจังซี่นะ เบื่อหน่ายแล้วจังซั่น อดข้าวจนกระดูกสวงเห็นกักสากยังบ่สำเร็จ ว่ากินข้าวอยู่ในพี่ยังหาว่าสำเร็จนี่ขี้ตัวขี้ของบ่แม่นดอกเศร้า อย่าไปเชื่อพวกเขาว่าซั่นนี่ สำคัญ นั่นคือทิฏฐิมานะตามกระแสมวลชน ว่าการอดทนทรมานให้เห็นแต่กระดูกซี่โครงนั่นแหละจะสำเร็จอรหันต์ว่า มันเป็นกระแสมวลชนเป็นกระแสสังคมนิยมในยุคโน้นอย่างนี้เป็นต้น ต้องทรมานทรมานก็ใช่อยู่แต่มันเกินไปอย่างนี้นะ ก็ยังไม่สำเร็จไม่รู้ธรรมที่แท้จริง เกือบจะตายทิ้งเปล่าๆเลยกลับมาหาความพอดี ร่างกายมันต้องการความดีไม่ได้ต้องการความเกินไปมันไม่เรื่องร่างกายไปทรมานมันทำไม มันคนละอย่างกันกับผู้รู้ ก็เลยมากลับใหม่ ก็ได้สำเร็จอรหันต์ในที่ใต้ต้นโพอยู่ผู้เดียว เสร็จแล้วก็ไม่มีใครรับ คำสอนที่เหมาะสมและถูกต้องพวกนั้นนะห้ารูปนั้น ต้องการอยู่ แต่ก่อนมานั่งเฝ้านั่งคอยเราอยู่นี่ตั้งหลายปี 5-6 ปี วันนี้หนีไปแล้ววัน เฮ้ยอยากขนาดนั้นเลยพวกนั้นมันยังโง่อยู่ ไม่ตามไป มันก็ไม่รู้อะไรเรื่องไม่รู้ มันมีอยู่ มีคุณธรรมอยู่ มันพอที่จะเป็นไปได้อยู่พอที่จะรู้ได้อยู่ ตรงนั้นมันยิ่งไกล ยังไหว้สีไหว้สางไม่เทวดาฟ้าดินอยู่นั่น ยังวันจมวันฟูวันแข็งวันอ่อนอยู่มันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกไป หนีมันพวกนี้อย่างนี้นะ แม่นบ่ เอาละพ่อเอวัง